สวัสดีครับพ่อพี่น้อง สู่ทุกคนมื้อนี้ก็ พ่อบ้านก็ จะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกแล้วพี่น้อง อัปเดตว่าเขาเจ้าเฮ็ดสวนนี่ เฮ็ดแบบใดแหน่ นี่เขาเจ้าแกะเริ่มแกะแบบออกแล้ว นี่เขาเจ้าแกะแบบออกแล้วพี่น้อง นี่ละแบบ ตรงนี้ก็สิวางไอ้ น้ำน้ำพุตรงนี้ครับ นี่พาเบิ่ง นี่เขาเจ้าแกะแบบออกแล้ว ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวก็เจ้าเอาดินมาลง ดินมาใส่ สูงอยู่เลย ข้างในก็จะใส่ดิน ก็สิเฮ็ดใหม่เบิดพี่น้อง พาเบิ่งข้างใน ข้างในก็เริ่มเฮ็ดฝ้าเฮ็ดอะไร ใกล้สิเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะทาสี คือประมาณนี้แหละพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยวทาสีทานี่ เสียงก็สิดังไม่ได้พี่น้องเขาเจ้าเฮ็ดงาน อันนี้น่าจะเป็นกระเบื้อง ปูกระเบื้องพี่น้อง เอามาไว้แล้วกระเบื้อง มันสิเป็นโล่งๆคือใส่กระจก ใส่กระจกมองออกไปสวนพี่น้อง มองไปเบิ่งต้นไม้ต้น <coughs> มันสิเป็นต้นไอ้มะกอกอิหยังบ่ มะกอก กอกนอกต้นใหญ่ๆว่าซั่นก็จะว่าจะมาลงเลย ลงหม้องกับทางหม้องนี้พี่น้อง ก็จะได้ปรับพื้นที่หลายอยู่ดินก็จะออก ดินก็จะให้มันต่ำกว่าบันไดนี่พี่น้อง เนี่ยบันไดบันไดหม้องนี้ ให้มันต่ำลงไปอีก เอาดินออก ทางเพิ่นก็กำลังจะกลับปูนแต่งรูปทรง ดินก็สิใส่ข้างในนี่พี่น้อง ดิน เอาดินมาใส่ เดี๋ยวพามาเบิ่งไอ้ ทางไอ้ ไป สระว่ายน้ำพี่น้อง นี่เขาเจ้าก็เฮ็ดประตูเข้าจั่งซี้พี่น้อง เห็นบ่ประตูทำประตูทำไม้ระแนง นี่เข้านี่พี่น้อง นี่ประตูเข้า นี่ก็จะเป็นอ่าง ใส่ต้นไม้ โอ้แดดคัก แดดร้อนคักพี่น้อง โอ้ยสีไหมคักตัว นี่เจ้าสีนี่พี่น้อง ออกสีแดงๆ มันนี่ก็สี อีกอย่างหนึ่งอีก อืมตัดบัว บัวที่ออกสีแดง เอาตัดภาพมาพี่น้อง สิพาเบิ่งเขาเจ้า
ก็มาส่ง
กำลังเอาอ่างอาบน้ำมา
อ่างอาบน้ำพี่น้อง
กับอ่าง
ส่งอ่างอาบน้ำ
ล้างหน้าพี่น้อง นี่แหละหนักคือหยังนี่พี่น้องเบิ่งเขาเจ้ามาตั้งหลายคน ได้เบิ่งกันไปเรื่อยพี่น้อง
อ่างใหญ่นะ
แต่นี่ก็เอาเอาลงจากรถแล้ว สีหวานเบลดิพี่น้อง อ่างแบบตั้งพี่น้อง แบบตั้งพื้นเลย สีชมพูห้องต้องงามๆ ก็เจ้าก็เอามาลง ก็เจ้าก็จะเอาไปประกอบไว้อยู่ในห้องน้ำ ห้องอาบน้ำพี่น้อง มาหลายคนเพราะว่ามันหนัก อย่ามันแตก เพราะราคาแพงเนาะเพื่อที่ยกได้พุ่น เจ้าลองยกเบิ่งพี่น้อง ต้องใส่กำลังหลายคน
มือไม่ได้เลยนะหวาดเสียวเลยนะ
อันคลิปนี้ก็ต้องพากเอาครับบ่ได้
ไปแล้วพี่น้อง
ใส่เสียงพี่น้อง ลืมเอาไมค์ไป นี่ก็เลยมาพากที่หลัง เจ้าก็ยกเข้าไปแล้วพี่น้อง เป็นสปอนเซอร์ สปอนเซอร์อ่าง เอาอ่างมาให้ครับ อ่างงามๆเลยพี่น้อง
เก้าสิบเปอร์แล้ว สีสวย
เดี๋ยวจังหน่อยก็เจ้าก็ยกเข้าไปใน ห้องน้ำก็เจ้าไปวัดพื้นที่ก่อน <coughs> สปอนเซอร์นี่มีหลายครับแอร์ก็มี แต่ว่าหนึ่งเฮ็ดทันแล้วอันเอาอ่างมาก่อน
โอ้โหสีแจ่มเลยเนาะ
อ่างอาบน้ำมาไว้ เดี๋ยวพาเบิ่งข้างในพี่น้อง มันยกเข้ามาต้องหลายคนนี่พี่น้อง มันราคาแพงเนาะ อ่างแต่ละอ่าง
ทีนี้ เดี๋ยวขยับเข้ามาตรงกลมนี้ ขยับเข้ามาตรงกลมนี้เพราะว่าเดี๋ยวพี่ตะแคง
เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยก็เจ้าก็ติดตั้งแล้ว เดี๋ยวสิพาเบิ่งตอนแล้วพี่น้อง แล้วก็เจ้าติดตั้งก่อน เพราะว่าคนหลายมันเกะกะก็เลยอยากออกมาข้างนอก ปล่อยก็เจ้าเฮ็ด
เออยกล้อก่อนเดี๋ยวพี่ไปเอาคอไม้ก่อน
นี่ละอ่างตัวนี้พี่น้อง สีงามอยู่สีชมพูเลย อ่างล้างหน้า พาเบิ่งอ่างล้างหน้าพี่น้อง อ่างล้างหน้าก็นี่แบบนี้ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง <coughs> อย่าให้เบิ่งเอ อ่างอาบน้ำพี่น้อง เห็นบ่พุ่น เขียวเลยพุ่น สีหวานแหววเลยพี่น้อง อันนี้เป็นอ่าง ตรงนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์ หันหน้าไปทางพุ่น ตรงนี้ก็จะเป็นหม้องไว้ตู้เย็น ตู้เย็นก็ไว้นี่ ไว้ตรงนี้ ตรงนี้ก็ไว้ตู้ ใส่น้ำแข็ง เปิดฝาเปิดได้พี่น้อง เป็นตู้เอาน้ำถังน้ำแข็งเข้าไว้ข้างใน สระก็อยู่ประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจก ประตูกระจก แล้วก็จะมีผ้าม่านปิด ให้พาเบิ่งอีกของ เขาเจ้ากำลังเฮ็ดฝ้าอยู่ ไล่ติดฝา โอ้ ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวนี้ ฝ้าก็ติด ติดเบิดแล้วพี่น้อง ก็สิโล่งๆสิแหละบางบางนั้นก็ห้องครัว มื้อนี้เฮ็ดทันได้ซันใส่ฝาอยู่ เดี๋ยวก็ติดพี่น้อง ค่อยทำไปทีละนิดทีละนิด มื้อนี้ฝนบ่ตกพี่น้อง แดดออก ร้อนคักมื้อนี้ มื้อนี้พ่อบ้านก็มาอัปเดตให้เบิ่ง ฝากพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งรับชมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ให้ผ่านมาเห็นคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่ง ฝากอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกคนก็ มีแต่ความสุขความเจริญครับวันนี้พ่อบ้านก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ